สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ เชิญดูกราฟหุ้นนะครับ 20 เดือน 8 2024 นะฮะ วันนี้เซ็ตบวก 4.74 จุดนะฮะ ก่อนอื่นไม่ได้เชียร์นะครับ ก็แค่ชวนท่านทำการบ้านเพราะว่ามันก็ไม่แม่นยำฮะ ที่สุดแล้วผมอยากจะเน้นย้ำจริงครับสำหรับมือใหม่ทุกคนนะ Entry ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญครับ Exit ต่างหาก Position Sizing ต่างหาก แล้วก็การหาการเทรดต่างหากสำคัญครับ โดยเฉพาะ Cut your loss short and let your profit run สำคัญมากกว่า entry นะฮะ ถ้าคุณเข้าใจนั่นแหละครับ ประตูบานแรก สู่ความสำเร็จเปิดให้คุณนะฮะ นี่ครับกราฟเซตเป็นแบบนี้นะก็ break out ได้เนาะ break out ฐานราคาข้างล่างได้ดูน่าสนใจเพียงแต่ว่า การแกว่งมันหลวมหน่อยฮะ การเนี่ย ราคามันแกว่งหลวมหน่อยนะ ก็อาจจะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่อยากเดาอนาคต แต่ว่าก็คาดหวังให้มันไปต่อแล้วกันฮะ เพราะมันก็คงขึ้นอยู่กับอะไรนะของต่างประเทศนะฮะ ใช่ไหมของ NASDAQ อะไรเงี้ย ถ้าตลาดหุ้นอเมริกาบวกดี มันคงบวกดีตามมั้งประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูหุ้น52 Week High เป็นไงบ้างครับวันนี้ มีเยอะขึ้นนะ 52 Week High เนี่ย นะครับ มีตั้ง 11 ตัวแล้วดีครับ CPF ครับ รอครับ รอจังหวะไปต่อครับ สวยนะฮะ FM ครับ FM เนี่ย ผมสารภาพนะ ผมออกไปแล้ว ตั้งแต่หลุดเนี่ยฮะ แล้วก็หลุดเนี้ย ตรงเนี้ย ผมไปก่อนเพราะว่า มันไม่น่า มันสวนทางกับตลาดนะครับ ผมมองไงนะ แล้วก็ ผมขอออกที่เท่าทุนก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ค่อยว่ากัน K-Bank ก็ ไปต่อแต่ว่า แดงเล็กน้อยนะ น่าจะเป็นพักตัวครับ K-Gen ฮะ ไปต่อสวย K-Gen ตัวนี้ผมก็บวกดีอยู่นะ K-Gen เนี่ย 19% นะฮะ ก็โอเคอยู่ ผมซื้อโซนเนี่ย มันดีกลับมาตรงเนี้ย ตรงนี้นะ ผมใช้หลักการนี้ว่าเนี่ย ราคามันดีดขึ้นมายืนนี้ได้ครับนะฮะ ก็ซื้อไปนะฮะ มันเคลียร์นะ มันก็ว่า ตอนแรกมันโดนขายเพราะว่าคนติดดอยอยู่นี่ใช่ไหม แต่ว่าเอ้ย เคลียร์ได้ก็ซื้อครับนะฮะ โมโน โมโนผมก็มีเช่นกันครับผมอยู่ข้ามนี้ได้เนาะมันข้ามระดับนี้ได้ เนี่ยครับ ก็ซื้อไปนะฮะ กำไรอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ 12% นะฮะ ก็พอไหวอยู่เนาะ Rock Tech Rock Tech ตัวนี้ผมไม่มีว่ะผม ดูแคลนมันว่าเป็นหุ้นเศษสลึงแล้วมันแกว่งเยอะเกินไปนะ คือ มันร่วงทีเนี่ยโอ้โหผมใจหายผมเลยไม่เข้านะก็ ไปของมันฮะSCCC เปิดกลับไปต่อครับผมไม่มีครับเพราะเปิดกลับไปไกลเหลือเกินนะผมกลัว Synex ฮะ Synex เนี่ยเพิ่งทะลุได้เนาะมันจะมีกรอบนี้นะฮะ กรอบนี้เดี๋ยวนะเขาก็ทะลุได้ครับก็ถือว่า ผมก็เข้าแย่ไปครับแย่ไป ไม้เล็กครับดูก่อนยังไงถ้าไปต่อก็ค่อยว่ากันเนาะTrue ก็ ขึ้นไป เทสนะฮะ 10.5 แล้วก็พักตัวก็ถือว่าเป็นการพักตัวที่ดีนะฮะ คือต้องบอกงี้มือใหม่ทุกคนนะผมให้คำแนะนำละกันถือว่าเป็นคำแนะนำจากรุ่นพี่ละกันนะ อย่าเพิ่งซื้อเยอะนะฮะถ้าคุณมีประสบการณ์เพียงแค่เดือนเดียวปีเดียวนะ อย่าเพิ่งซื้อเยอะนะครับซื้อน้อยก่อน เปิดโหมดเป็นนักเรียนก่อนฮะ แนะนำนะเปิดโหมดเป็นนักเรียนก่อน รอให้คุณเชี่ยวชาญ รอให้คุณจับจังหวะได้ดี รอให้คุณ cut loss short แล้วก็ let profit ได้ดีก่อนค่อยเพิ่มเงินนะ นี่เป็นคำเตือนคำแนะนำจากรุ่นพี่นะครับถ้าคุณทำตามผมแนะนำนะคุณจะรอด และคุณจะอยู่ได้นานฮะ ยิ่งคุณอยู่ได้นานมากเท่าไหร่ครับคุณรอด อยู่ได้นานมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นเดี๋ยว จะลงตัวครับและจากนั้นการทำเงินมันจะง่ายเปรียบเทียบง่ายๆครับนะฮะ ตัวคุณน่ะ ก็คือส่วนหนึ่งของ ความสำเร็จในการเทรดนะครับไม่ใช่กลยุทธ์นะฮะโอเคละมันจะมีส่วนของคุณกลยุทธ์ แล้วก็ส่วนของอะไรอย่างนึงวะลืมละ มี3ส่วนนะฮะ ซึ่งตัวคุณน่ะ คือคีย์สำคัญนะครับ อุปมาง่ายๆฮะตัวคุณก็เหมือนต้นไม้ฮะ ถ้าคุณไม่มีการสะสมความรู้ทักษะที่มัน ให้มันเติบโตจนกระทั่งออกดอกผลได้นะ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ยากดังนั้นเนี่ย เริ่มต้นด้วยเงินน้อยนะมือใหม่ทุกคนนะเป็นคำเตือนที่หวังดีจากรุ่นพี่นะครับTTT อะไรเนี่ย UVAN อย่าคิดว่าตลาดหุ้นมันง่ายนะครับ มันจะมีช่วงเวลาที่ได้เงินง่ายจริงแต่ว่า ถ้ามันจะเอาคืนฮะเละนะฮะเละ เละแน่นอนถ้าคุณไม่รู้จักระวังความเสี่ยงนะฮะ นี่ครับนี่เป็นทั้งหมดของ52 Week High นะเดี๋ยวดู Top Gainer แล้วกันเป็นไงนะฮะ Top Gainer มีลิงอยู่หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยKC ดูไหมเศษสลึงโอ้นะ KC นะฮะอริน หนอดีดจากก้นครับ MIT ชื่อสวยเว้ย MFC Industrial Read สบายสบายนี่ มันผุดขึ้นจากหลุมเฮ้ยมันดีเว้ยเฮ้ย มันเคลียร์ super trend ได้เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าสนใจนะฮะ วาริกครับ วาริกหุ้นเข้าใหม่ได้ไม่นานเป็นไงครับโอ้ดีดขึ้นดีฮะเคลียร์ super trend ได้เลยฮะG Land G Land เป็นไงโอ้ อะไรเนี่ย S Cap ตัวนี้มาเว้ยตัวนี้มาติดต่อกันเลยอ๋อเขียวเขียวยาวนะครับนะฮะKPNPF KPNPF อะไรเนี่ย มากุโระมากุโระ มากุโระเนี่ยเข้าใหม่นะฮะ วิ่งดีน่าชื่นใจแต่ว่า ผมมองว่านะ มันก็เข้าสู่โซนแห่งการ distribution นะครับ เพราะว่าคนติดหุ้นโซนนี้เยอะมากเลยนะ ยังไง ถ้าเป็นเจ้ามือนะเขาจะแช่ก่อนครับ แช่ให้คนกลุ่มนี้ขายไปก่อนนะ ผมก็มีครับ ผมมีตั้งแต่ข้ามนี้ได้นะข้ามนี้ได้ ข้ามนี้ได้เนาะ แต่ก็ระวังอยู่ว่ายังไงถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ขอออกต้นทุนก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่า โซนนี้เป็นโซนที่ น่าจะมีคนติดหุ้นเยอะแล้วก็ขายใส่อย่างเดียวครับ แต่ก็งั้นแหละไม่มีใครรู้อนาคตก็ถ้าวิ่งขึ้นไปต่อก็ทนครับ แต่ถ้าอ่อนแอก็ต้องหนีไปก่อนนะฮะNPK สูตรปุ๋ยวะเนี่ย NPK อะไรเนี่ย สว่างสว่างก็FN นะ FN เนี่ยเหมือนจะดีนะโอ้ดีจากก้นกันวะ ลานนาลานนาเนี่ยเหมือนจะลิงไม่ใช่เหรอโว้ยเจ๋งเว้ย volume ดีมากเลยครับลานนาอ้าวนะฮะ เป็น leader ของตัว commodity หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่52 week high เนาะ ทำได้ดีครับทำได้ดี ผมไม่มีนะ ผมเห็นแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ใช่นะเทรดเราก็ปล่อยกันไปนะ ปล่อยไป TGE ครับ ดีดีไว้ TGE เนี่ยท่าฉางฮะ เคลียร์ super trend ได้แล้วฮะ แท่งแรกเนาะ ซิก้า ดีดขึ้นมาเช่นกันครับ เคลียร์ super trend นะฮะAPP เช่นกันครับ break out super trend ได้แล้วครับนะ SCM อะไร โมโน คิดว่านะโมโนสวย KGen ด้วยนะ52 week high มีเนาะโอเคฮะนี่ฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะฮะเกี่ยวกับหุ้น Top Gainer นะ ต่อมาครับ DR ครับก็ แดงเถือกเป็นส่วนใหญ่นะดูฮะ ASML 01 ครับ ว้า พักตัวนะฮะ บาบา80อ้าว รวงซะงั้น ไปตู้80พักตัวครับ BYD com 80พักตัวครับ CN 01ครับ มา CN Tech 01โอ้ย E1V อะไรเนี่ย FUE ก็ขึ้นมาอย่างดีเราขอพักตัวสักนิดหนึ่งแล้วก็ทะลุได้ผมจะเข้าเดี๋ยวนี้น่าสนใจนะGo 19พักตัว HK 01มีการย่ำฐานนะครับ HK 13ย่ำฐาน HKCE 01พักฐานนะครับ HK Tech 13มีการย่ำออกข้างนะ อินเดียวันนี้บวกนะเนี่ย นิดหน่อย Japan 13พักตัวนะฮะ LVMH 01ดันขึ้นมาเว้ย ชน super trend แล้ว โอเค น่าสนใจ NDX 01พักตัวแล้วฮะ NetEase 80ว้าว ไม่มีอะไร Nintendo 19พักตัวนะฮะ ผิงอัน 80ป่ะ SIA 19โอ้ย Singtel Singtel 80 พักตัวนะฮะ SMFG 19 โอ้ย อะไรเนี่ยพักตัวพักตัวแล้วกัน <laughs> โซนี่มัน ร่วงแรงแบบน่ากลัวนะพวกนี้นะเอ้ยโซนี่โอเคนะพักตัวดีแล้วโอเคโอเค น่าสนใจน่าจับตา อารมณ์คล้ายกับ Invert Head Shoulder เหมือนกันนะฮะนี่นะสตาร์ 5,001โอ้ย สเต็ก19เออดูดีดูดี Tencent 80มีการพักตัวนะฮะ ก็เป็นการสร้างฐานตรงนี้นะ โตโยต้า80พักตัวนะฮะ Uniqlo 80 เป็นไง เมื่อวานร่วง อ้าวเฮ้ย อยากจะขึ้นเว้ย โอเคเว้ย เอ้ย น่าสนใจเว้ย Uniqlo Venture 19 Xiaomi 80เออเออ เออ ดูดีเว้ย มันเหมือนอยากจะขึ้นนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ